ทุกวิกฤตย่อมเกิดการเปลี่ยนแปลง ให้การเปลี่ยนแปลงนำพาเราไปสู่สิ่งที่ดีขึ้น สร้างระยะห่างในวันนี้เพื่อให้เราได้กลับมาใกล้ชิดกันอีกครั้ง เราทุกคนจะร่วมมือเป็นหนึ่งเดียว ก้าวผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกัน ปตท.ขอส่งกำลังใจให้ทุกคนพร้อมอยู่เคียงข้างคุณ สานพลังใจ We Fight Together
เลือกปูนกาวเวเบอร์ไทฟิก กระเบื้องเล็ก ใหญ่ สระว่ายน้ำ พื้นผนัง ทำได้ทุกอย่าง
ปูนกาวดีทำให้เสร็จไวลูกค้าพอใจได้ไปปาร์ตี้ทำเสร็จปุ๊บได้เงินใหม่มีเงินทันใดใช้กินของดีทำเยอะยิ่งมีหน้าตาได้แฟนคลับมาชื่อเสียงโด่งดังอะทำเก่งยิ่งได้ไม่สวยครอบครัวร่ำรวยโอ้ยชีวิตดี
งานดีชีวิตดีเลือกได้ เวเบอร์ไทฟิกจาก
ปกป้องทุกสมรรถนะในการขับขี่ หล่อลื่นเครื่องยนต์ทุกขณะ ด้วยคุณภาพที่คิดค้นและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เวนลอย lubricant ระดับโลกที่ผู้ใช้ยานยนต์วางใจ เวนลอย ลื่นเหลือล้น ทนเหลือหลาย
ตรวจสอบทุกตลาดหุ้น วิเคราะห์ทุกตลาดการเงินและอัตราการแลกเปลี่ยน พร้อมพูดคุยประเด็นร้อนในแวดวงธุรกิจกับรายการเงินทองต้องรู้ โดยขวัญชนกวุฒิกุล และปิยมิตรยอดเมือง ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 10 โมงถึง 11 โมง ฟังสดๆทาง FM 90.5 ออนไลน์ www.smartbomb.co.th และ on mobile application Smart Bomb Radio
สถานีวิทยุกรมการพลังงานทหาร พลังงานทหาร พลังการทัพไทย
รายการ Insider Talk โดยทนง ขันทองและทีมงาน
น้ำมันเครื่องเวลลอย เวลลอย ลื่นเหลือล้น ทนเหลือหลาย
อรุณสวัสดิ์ท่านผู้ฟังทางมิติข่าว 90.5 ครับในเวลาของรายการ Insider Talk วันนี้เราพบกันเช้าวันอังคารที่ 7 เมษายน 2563 อยู่กับผมกิตติดิษฐ์ธนดิษฐ์สุวรรณนะครับท่านผู้ฟังครับวันนี้รายการของเราจะว่ากันด้วยข่าวใหญ่ครับเป็นข่าวใหญ่ซึ่งเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับช่วงเช้ามืดตามเวลาบ้านเราหรือว่าช่วง ค่ำวานนี้นะครับตามเวลาในประเทศอังกฤษครับเมื่อนายกรัฐมนตรีบอริส จอห์นสันวัย 55 ปีล่าสุดทางโฆษกของรัฐบาลอังกฤษเนี่ยเปิดเผยว่า ตัวนายกอังกฤษนะครับตอนนี้ต้องถูกนำตัวเข้าไปรักษาที่ห้อง ไอซียู ครับหลังจากที่ตัวเขาเนี่ย เข้าไปรับการรักษาที่โรงพยาบาลเมื่อวันอาทิตย์นะฮะแล้วก็มาเมื่อวานนี้คืออาการเนี่ยแย่ลงครับแย่ลงจนกระทั่งต้องย้ายตัวเข้าสู่ห้อง ไอซียู นะครับคือตัวบอริส จอนสันนะครับถือว่าเป็นผู้นำประเทศยักษ์ใหญ่คนแรกครับที่ confirm ยืนยันนะครับว่าตัวเขาเนี่ยติดเชื้อ โควิด -19 นะฮะเมื่อวันที่ 26 มีนาคมแล้วก็ออกมาเปิดเผยข่าวเมื่อวันที่ 27 มีนาคมนะครับแล้วก็จนกระทั่งผ่านไปอย่างน้อยเนี่ย10 วันอยู่ที่บ้านพักประจำตำแหน่งนะครับที่บ้านเลขที่ 10 ถนนดาวนิ่งยังคง work from home ยังคงมีการประชุมคณะรัฐมนตรีทางไกลผ่านระบบดิจิตอลผ่านแอปพลิเคชันเนี่ยนะครับยังคงทำงานได้แต่ว่าก็เฝ้าระวังตัวเองนะครับกักตัวเองอยู่แต่ในบ้านไม่ได้ไปสัมผัสใกล้ชิดกับใครนะครับก็ปรากฏว่าผ่านไป10 วันอาการยังไม่ดีขึ้นครับโดยเฉพาะไข้เนี่ยยังคงมีอยู่แล้วก็อุณหภูมิร่างกายก็ยังคงสูงนะครับสุดท้ายคุณหมอเนี่ยก็เลยแนะนำนะให้จอห์นสันไปเข้าโรงพยาบาลดีกว่านะครับไปตรวจซะหน่อยว่าสรุปแล้วเนี่ยร่างกายเป็นยังไงกันแน่นะครับมีอาการปอดบวมปอดอักเสบหรือไม่นะครับแล้วในที่สุดเนี่ยนะฮะเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาก็ยืนยันแล้วนะครับว่าอาการแย่ลงฮะแล้วนายกอังกฤษซึ่งแน่นอนฮะช่วงนี้ไม่มีใครอยากให้คนที่เป็นผู้นำประเทศต้องไปเจ็บป่วยล้มป่วยหรอกนะฮะในช่วงที่โควิด -19 ได้กลายเป็นวิกฤตระดับโลกทุกประเทศครับตอนนี้ต่างก็ต้องเรียกว่างัดเอามาตรการวิถีทางต่างๆ ทุกแบบเท่าที่จะนึกออกเท่าที่จะเป็นไปได้เนี่ยมาใช้ต่อสู้กับวิกฤตที่เกิดขึ้นนี้ไม่ว่าจะเป็นวิกฤตด้านสาธารณสุขหรือว่าวิกฤตทางเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นสืบเนื่องจากเรื่องของโควิดก็ตามเนี่ยนะครับพอคนที่เป็นผู้นำประเทศป่วยไปแบบนี้ทำงานไม่ได้แบบนี้นะครับก็ถือว่าเป็นข่าวที่ไม่มีใครอยากจะได้ยินเลยนะครับ ล่าสุดครับทางบอริส จอนสันนะฮะก็ถูกนำตัวเข้าห้อง ไอซียู นะครับเมื่อช่วงเวลา 6 โมงเย็นนะฮะตามเวลาในอังกฤษนะครับหรือว่าประมาณตีหนึ่งตามเวลาในประเทศไทยโดยที่ ตอนนี้นะครับเขาเข้ารับการรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเซนต์โทมัสตั้งอยู่ตรงข้ามนะฮะ ทางอาคารรัฐสภานะครับใจกลางกรุงลอนดอนเลยครับโดยอยู่ฝั่งตรงข้ามแม่น้ำเทมนะฮะคนละฝั่งแม่น้ำกัน ขณะเดียวกันนะครับทางโฆษกของสำนักนายกอังกฤษนะครับก็ยังคงยืนยันว่าถึงแม้ตัวบอริส จอนสันจะถูกรักษาตัวในห้อง ไอซียู อาการดูแย่ลงขนาดนี้แต่ตัวเขาก็ยังคงมีสติสัมปชัญญะดีนะครับยังคงสามารถพูดคุยสื่อสารได้ไม่ได้หมดสติไม่ได้เป็นลมล้มพับไปนะครับก็ขอให้ ประชาชนหรือว่าคนที่ติดตามข่าวนี้เนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงมากนะครับในขณะเดียวกันก่อนหน้านี้เองนะครับพอผู้สื่อข่าวเนี่ยพยายามจะถามว่าสรุปแล้วอาการของนายกอังกฤษที่ไม่ดีขึ้นเนี่ยเพราะว่าตัวเขามีอาการปอดบวมปอดอักเสบหรือไม่แต่โฆษกของรัฐบาลเองก็ไม่ได้ตอบแบบตรงไปตรงมานะฮะยังคงปฏิเสธที่จะบอกหรือว่ายืนยันว่าสรุปแล้วเนี่ยบอริสจอนสันมีอาการปอดอักเสบหรือไม่ในขณะที่สื่อหลายสำนักในอังกฤษนะฮะรวมถึง BBC ด้วยก็รายงานอ้างแหล่งข่าวครับบอกว่าก่อนที่จอห์นสันเนี่ยจะถูกย้ายตัวเข้าไปในห้อง ไอซียู ตัวเขาถึงกับต้องได้รับออกซิเจนมาช่วยเลยนะครับก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นการให้ออกซิเจนช่วยแบบไหนเป็นการใช้เครื่องช่วยหายใจหรือไม่อย่างไรเนี่ยนะครับคือสำหรับประเทศอังกฤษเนี่ยนะครับท่านผู้ฟังต้องอธิบายแบบนี้ครับในขณะที่บางประเทศอย่างเช่นบ้านเราถ้า เกิดพบว่าติดเชื้อโควิด -19 เมื่อไหร่เนี่ยก็ต้องถูกนำตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลทันทีใช่ไหมครับไม่ว่าอาการจะหนักแค่ไหนก็ตามหรือแม้กระทั่งไม่แสดงอาการแต่ว่าพบว่าติดเชื้อเนี่ยก็ต้องเข้าโรงพยาบาลไว้ก่อนแต่ว่ากรณีของอังกฤษเนี่ยไม่เหมือนกันครับทางสาธารณสุขของที่อังกฤษเนี่ยเขาแนะนำประชาชนแบบนี้ครับเนื่องจากเป็นการป้องกันภาระของเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะครับคุณหมอพยาบาลทั้งหลายเนี่ยอาจจะรองรับจำนวนของผู้ป่วยผู้ติดเชื้อที่ตอนนี้มีหลายหมื่นคนไม่เพียงพอนะครับก็ต้องการที่จะใช้ทรัพยากรของโรงพยาบาลเนี่ยไว้รักษาคนที่มีอาการหนักจากโควิด -19 จริงๆเพราะฉะนั้นต่อให้ คุณหรือว่าประชาชนนะฮะคนไหนก็ตามในอังกฤษที่ตรวจพบว่าติดเชื้อโควิด -19 แล้วก็จริงแต่ถ้าอาการไม่หนักนะฮะหรือไม่แสดงอาการเลยก็ตามไม่จำเป็นต้องมาโรงพยาบาลครับให้กักตัวเองไว้ที่บ้านนะฮะแล้วก็เฝ้าระวังสังเกตอาการตัวเองอยู่ในบ้านพักนะครับคือเพื่อเป็นการลดภาระแล้วก็รอไปสักเนี่ยนะฮะอาทิตย์หนึ่งหรือว่า10วันหรือว่า2อาทิตย์แล้วถ้าเกิดอาการไม่ดีขึ้นจริงๆมีไข้หรือว่าเกิดภาวะหายใจติดขัดที่เป็นหนึ่งในอาการหลักของคนที่ติดโรคโควิด -19 เนี่ยอันนี้ถือว่าจำเป็นละนะฮะค่อยเดินทางไปพบคุณหมอไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลนะครับทีนี้ครับ ตัวของบอริสจอนสันเองเนี่ยหลายคนก็ไม่คาดคิดอันนี้ถือว่าเป็นข่าวที่ช็อกเลยนะฮะช็อกวงการทั้งการเมืองอังกฤษแล้วก็การเมืองโลกด้วยเนี่ยนะครับไม่มีใครคิดว่าบอริสจอนสันซึ่งติดเชื้อโควิด -19 เนี่ยอาการจะแย่ลงได้ขนาดนี้นะครับอายุเนี่ย55 ปีก็จริงแต่ว่าตัวเขาก็ดูแข็งแรงนะฮะแทบไม่เคยปรากฏเหมือนกับว่าป่วยหนักเลยด้วยซ้ำนะครับยังก่อนหน้าที่จะมีข่าวว่าตัวเขาต้องย้ายไปห้อง ไอซียู แค่ไม่กี่ชั่วโมงนะฮะบอริสจอนสันก็เพิ่งจะทวีตผ่านบัญชีส่วนตัวของตัวเองเนี่ยนะครับบอกว่าอธิบายว่านะฮะว่าตัวเขาเนี่ยที่ต้องเข้าโรงพยาบาลก็เพราะว่าอาการยัง คงอยู่ยังมีอยู่แล้วคุณหมอก็แนะนำนะฮะยืนยันว่าตัวเขายังคงมีกำลังใจดียังคงติดต่อกับทีมงานแล้วก็อยากที่จะขอบคุณบุคลากรนะฮะทางการแพทย์ทุกคนที่ช่วยรักษาตัวเขาแล้วก็ช่วยรักษาประชาชนชาวอังกฤษทั้งหมดในช่วงเวลาอันยากลำบากนี้ในขณะที่ย้อนไปนะฮะในช่วงตลอด10วันที่ผ่านมานับตั้งแต่ที่ตัวจอห์นสันพบว่าตัวเองติดเชื้อโควิด -19 ก็ไม่ได้หยุดอยู่เฉยๆนะฮะก็ยังคงทำงานจากบ้านครับไม่ว่าจะเป็นการอย่างที่บอกไปนะฮะประชุมคณะรัฐมนตรีประชุมคณะทำงานพิเศษฉุกเฉินเรื่องของการรับมือโควิด -19 เนี่ยก็ยังคงประชุมอยู่นะครับผ่านระบบดิจิตอลใช้แอปพลิเคชัน Zoom นะฮะอย่างที่ตอนนี้เนี่ยคนไทยคนทั่วโลกกำลังนิยมใช้กันมากที่สุดเนี่ยนะครับแล้วก็เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาก็ยังร่วมเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ด้านการแพทย์ด้านสาธารณสุขด้วยการเดินออกมาจากบ้านครับ มาอยู่ที่หน้าประตูบ้านพักของตัวเองมาปรบมือนะฮะให้กำลังใจเหมือนกันฮะกับที่เกิดขึ้นทั่วโลกตัวของบอริสจอห์นสันก็ยังออกมาหน้าบ้านได้มาปรบมือให้กำลังใจได้นะฮะก็ใครจะไปคิดนะฮะว่าอาการจะหนักลงขนาดนี้ตัวเขาเองนะครับจอห์นสันเนี่ยนะฮะมีรายงานว่าตัวเขา ไม่ได้เป็นคนที่มีพฤติกรรมสูบบุหรี่นะครับอาจจะดื่มสุราแต่ว่าไม่ได้สูบบุหรี่นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของปอดเนี่ยก็น่าจะยังคงแข็งแรงอยู่แล้วปกติก็ถึงแม้ว่าจะมีรูปร่างท้วมอาจจะน้ำหนักเกินเกณฑ์ไปเนี่ยนะฮะแต่ก็ บอกว่าเล่นกีฬาอยู่นะฮะก็คือยังคงเล่นเทนนิสแล้วก็ตอนที่เป็นสมัยยังเป็นนายกเทศมนตรีของกรุงลอนดอนเนี่ยนะฮะตัวจอห์นสันเองก็มักจะปรากฏภาพจนกลายเป็นภาพจำเนี่ยนะฮะ ขี่รถจักรยานนะครับปั่นจักรยานไปทั่วกรุงลอนดอนนะครับเวลาจะเดินทางไปไหนมาไหนก็มักจะมีรถจักรยานนี่แหละเป็นยานพาหนะคู่ใจนะครับปั่นไปได้ทั่วกรุงลอนดอนนะครับแล้วก็ข่าวนี้นะครับล่าสุดเองก็ทางสำนักพระราชวังอังกฤษครับยืนยันว่าสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่2นะครับก็ทรงได้รับแจ้งข่าวนี้แล้วนะครับจากทางรัฐบาลก็ถือว่าเป็นข่าวใหญ่แน่นอนครับคนที่เป็นประมุขนะฮะของประเทศอย่างควีนนะครับอย่างสมเด็จพระราชินีนาถเนี่ยก็ต้องทรงได้รับข่าวได้รับข้อมูลนะครับโดยเร็วที่สุดในขณะที่บรรดาผู้นำทั่วโลกครับนะฮะผู้นำนักการเมืองทั้งในอังกฤษแล้วก็ต่างประเทศต่างก็ออกมาร่วมกันครับอวยพรให้นายกอังกฤษเนี่ยหายป่วยโดยเร็วที่สุดนะครับไม่ว่าจะเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีเทเรซาเมย์นะครับอดีตนายกรัฐมนตรี เดวิดคาเมรอนนะฮะรวมไปถึงผู้นำฝ่ายค้านหัวหน้าพรรคแรงงานคนใหม่ที่เพิ่งจะรับตำแหน่งได้แค่ไม่กี่วันนะครับก่อนหน้านี้ก็ได้คุยโทรศัพท์กับจอห์นสันเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ออกมาอวยพรด้วยเช่นเดียวกันกับนายซาดิกข่านนะครับแม้ว่าจะอยู่คนละพรรคการเมืองกันเป็นพรรคการเมืองที่เป็นเรียกว่าคู่แข่งกันแต่ว่าในช่วงเวลานี้ทุกคนต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับนายซาดิกข่านนะครับนายกเทศมนตรีกรุงลอนดอนนะครับรวมไปถึงผู้นำต่างประเทศนะครับอย่างเช่นประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาคงของฝรั่งเศสมีนายกรัฐมนตรีเปโดรซานเชสของสเปนนะครับนายกรัฐมนตรีจัสตินทรูโดของแคนาดารวมไปถึงนายเยนสโตเทนเบิร์กนะครับเลขาธิการองค์การนาโต้แต่ละคนก็รีบออกมาอวยพรครับรวมไปถึงอย่างประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะฮะที่ถือว่าเป็นหนึ่งในผู้นำโลกที่สนิทสนมแล้วก็พูดคุยกับบอริสจอนสันอยู่บ่อยๆนะครับทรัมป์เองนะฮะตั้งแต่ที่มีข่าวว่าบอริสจอนสันเข้าโรงพยาบาลเมื่อวันอาทิตย์ทรัมป์ก็ได้อวยพรแล้วนะครับแล้วก็บอกว่าทางจอนสันเนี่ยเป็นผู้นำที่เข้มแข็งเชื่อว่ายังไงก็คงจะหายป่วยได้โดยเร็วนะครับทีนี้ท่านผู้ฟังครับ มาจนถึงตอนนี้เนี่ยเมื่อคนที่เป็นระดับผู้นำของรัฐบาลนะครับคนที่เป็นนายกรัฐมนตรี ล้มป่วยต้องเข้าห้อง ไอซียู แบบนี้แน่นอนครับว่า คงจะไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่นายกได้ตามปกติอีกต่อไป คำถามที่เกิดขึ้นต่อมาก็คือว่าอ้าวแล้วใครล่ะ ใครที่จะมาทำหน้าที่แทนบอริสจอนสันในระหว่างที่เขาพักรักษาตัวยังคงเข้ารับการรักษาจากโรคโควิด -19 กลายเป็นว่าในรัฐธรรมนูญของอังกฤษนะครับไม่ได้มีการกำหนดแผนชัดเจนครับว่าถ้าเกิดนายกเป็นอะไรขึ้นมาจะป่วยจะเสียชีวิตก็ตามเนี่ยแล้วใครจะมาทำหน้าที่แทนนะครับในอดีตก็คงจะเป็นตำแหน่งรองลงมาอย่างเช่นรองนายกรัฐมนตรีใช่ไหมครับแต่กลายเป็นว่าปัจจุบันครับรัฐบาลอังกฤษไม่มีตำแหน่งรองนายกอยู่นะครับคือคนที่เป็นรองนายกอังกฤษคนสุดท้ายคนล่าสุดเนี่ยนู่นเลยฮะสมัยนายกเดวิดคาเมรอนนะฮะก็คือนายนิกเคลกในสมัยอดีตนายกเทเรซาเมย์ก็ไม่มีรองนายกคนปัจจุบันบอริสจอนสันก็ไม่มีรองนายกนะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้ฮะทางจอนสันเองก็ได้แต่งตั้งแล้วนะครับให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศครับนายโดมินิกราฟอายุน้อยกว่านะครับอายุ 46 ปีให้ทำหน้าที่แทนนะครับในระหว่างที่ถ้าเกิดตัวจอห์นสันเนี่ยนะฮะเกิดล้มป่วยเกิดป่วยหนักขึ้นมาก็ได้แต่งตั้งเอาไว้แล้วนะครับซึ่งเมื่อวานนี้นะครับตั้งแต่การประชุมคณะทำงานรับมือโควิด -19 รวมไปถึงในการแถลงข่าวหลังจากการประชุมเสร็จสิ้นลงเนี่ยนะครับตัวของนายโดมินิกราฟก็ได้ทำหน้าที่เป็นผู้นำในการแถลงข่าวนะครับปรากฏว่า ผู้สื่อข่าวเองก็ได้ตั้งข้อสังเกตเหมือนกันว่าลักษณะการพูดการจาเนี่ยแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับระหว่างตัวจอห์นสันกับนายโดมินิกราฟนะครับคือจอห์นสันเนี่ยปกติก็จะคล้ายๆกับทรัมป์นะฮะบางคนก็จะมองว่าจอห์นสันเนี่ยเหมือนกับทรัมป์แห่งอังกฤษคือเป็นคนที่พูดจาโผงผางนะครับแล้วก็เป็นคนที่มักจะมีมุกตลกนะครับเวลาพูดจาอะไรก็ตามไม่ว่าจะจริงจังขนาดไหนเนี่ยคนก็ชอบฟังเพราะว่าเวลาพูดเนี่ยมีทักษะมีลีลาที่เรียกว่าเรียกแขกเก่งเนี่ยนะฮะในขณะที่ตัวของนายโดมินิกราฟเนี่ยเป็นคนเหมือนกับผู้ดีอังกฤษนะครับคือ พูดจาเรียบๆนะฮะก่อนจะพูดอะไรก็คิดนะฮะคิดสระตะนะครับก็พูดจาแบบช้าๆนะครับคือเขาบอกว่า character ของสองคนนี้เนี่ยต่างกันค่อนข้างเยอะนะฮะในขณะที่ตอนที่แถลงเนี่ยนักข่าวก็ถามนายโดมินิกราฟเหมือนกันว่าคือก็รู้อยู่นะฮะว่าตัวจอห์นสันเข้าโรงพยาบาลไปตั้งแต่วันอาทิตย์แล้วตัวของนายราฟเองล่ะนะฮะในฐานะที่ได้รับการแต่งตั้งจากจอห์นสันให้มาทำหน้าที่แทนในระหว่างนี้เนี่ยได้มีการไปติดต่อพูดคุยกับจอห์นสันครั้งล่าสุดเมื่อไหร่กลายเป็นว่านายโดมินิกราฟเปิดเผยแบบนี้ครับท่านผู้ฟังบอกว่า ไม่ว่าจะเป็นการพูดคุยด้วย การพูดด้วยวาจานะฮะหรือว่าการส่งข้อความหากันก็ตามเนี่ย ครั้งสุดท้ายที่ได้ติดต่อกับจอห์นสันนะฮะนายโดมินิกราฟบอกว่าคือตั้งแต่วันเสาร์ฮะคือตั้งแต่ก่อนที่จอห์นสันจะถูกนำตัวเข้าโรงพยาบาลแล้วนะครับอ้าวไหนบอกว่ายังคง จอห์นสันเองก็ยังทวีตใช่ไหมฮะก่อนหน้านี้ไม่กี่ชั่วโมงว่า ยังคงมีการติดต่อสื่อสารกับทีมงานอยู่แล้วทำไมนายโดมินิกราฟออกมาเปิดเผยแบบนี้ว่าคุยครั้งสุดท้ายเนี่ยกับจอห์นสันตั้งแต่เมื่อวันเสาร์คนก็อาจจะมีข้อสงสัยได้แหละว่าเอาแล้ววันอาทิตย์แล้วก็เมื่อวานนี้วันอาทิตย์วันจันทร์เนี่ยเอ๊ะทำไมถึงไม่มีใครไปคุยกับตัวนายกจอห์นสันเลยหรือนะครับก็อาจจะมีการติดต่อผ่านทีมงานก็เป็นไปได้นะฮะอาจจะไม่ได้เป็นการคุยโดยตรงระหว่างจอห์นสันกับนายโดมินิกราฟนะครับทีนี้ครับถ้าย้อนกลับไปก่อนที่จะมีข่าวว่าจอห์นสันติดเชื้อเนี่ย ตอนแรกเองตัวจอห์นสันก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ไม่น้อยนะครับเกี่ยวกับแนวทางในการรับมือกับการระบาดของเชื้อโควิด -19 ในประเทศเนื่องจากว่าคือในขณะที่ประเทศอื่นๆโดยเฉพาะในทวีปยุโรปนะฮะอย่างฝรั่งเศสอย่างสเปนอย่างอิตาลีเนี่ยนะครับที่เจอกับเรียกว่าการระบาดใหญ่ๆนะครับเป็นประเทศหลักๆเนี่ยมีผู้ติดเชื้อในลักษณะหลายหมื่นคนเกือบแสนคนนะฮะบางประเทศก็มากกว่าแสนคนไปแล้วเนี่ยนะครับ ใช้มาตรการแบบล็อกดาวน์อย่างเข้มงวดนะครับแล้วก็ให้ประชาชนเนี่ยรักษาระยะห่างทางสังคม Social Distancing ใช่ไหมครับแต่ในขณะเดียวกันอังกฤษเองนะฮะตัวของจอห์นสันเองเนี่ย คือตั้งนานฮะกว่าที่จะออกมาแนะนำประชาชนให้ทำแบบประเทศอื่นเขาตอนแรกจอห์นสันเนี่ยปฏิเสธครับไม่อยากที่จะใช้มาตรการเหล่านี้เหมือนกับประเทศอื่นเนื่องจากเป็นห่วงในเรื่องของเศรษฐกิจนะครับแล้วก็อยากที่จะใช้มาตรการที่ถ้าภาษาอังกฤษเขาจะเรียกด้วยคำว่า herd immunity นะฮะคืออยากจะให้ประชาชนเนี่ยมีภูมิคุ้มกัน ต่อเชื้อโควิด -19 โดยเร็วที่สุดด้วยการที่ ใครที่อาจจะมีโอกาสติดเชื้อก็ให้ติดเชื้อไปเลยนะครับแล้วก็ป้องกันนะฮะ เฉพาะกลุ่มเสี่ยงจริงๆอย่างเช่นกลุ่มที่มี โรคอยู่แล้วนะครับหรือว่าคนที่เป็นกลุ่มคนชราเนี่ยอันนี้ให้กันเอาไว้ให้อยู่กับบ้านส่วนคนอื่นนะฮะคนที่มีสุขภาพแข็งแรงคนทั่วไปก็ติดเชื้อโควิด -19 ก็ได้นะครับแล้วรีบให้มีภูมิคุ้มกันเนี่ยโดยเร็วที่สุดแต่กลายเป็นว่าคือแนวทางนี้เนี่ยมันมีปัญหาหลายอย่างนะฮะอย่างเช่นในเรื่องของระบบสาธารณสุขว่าจะรองรับได้ดีขนาดไหนนะครับถ้าเกิดใช้มาตรการที่เรียกว่า herd immunity นะฮะเพราะว่ามาตรการแบบนี้จะทำให้มีคนที่ติดเชื้อแล้วก็อาจจะมีคนที่ป่วยแล้วก็มีอาการหนักเนี่ยเกิดขึ้นพร้อมๆกันเป็นปริมาณ เป็นจำนวนคนเนี่ยที่มากมายมหาศาลนะครับแน่นอนว่าระบบเตียงระบบ ไอซียู ของประเทศคงจะรองรับไม่ไหวผู้ป่วยคงจะล้นแล้วก็มีข้อมูลทางสถิตินะฮะบอกว่าถ้าเกิดทำแบบนี้เนี่ยคนอังกฤษเองอาจจะเสียชีวิตอย่างน้อยๆ 250,000 คนนะครับพอจอห์นสันเห็นข้อมูลทางสถิติตรงนี้ปุ๊บก็รู้สึกว่าต้องเปลี่ยนแล้วล่ะอังกฤษจะมาใช้มาตรการแบบ herd immunity ไม่ได้ละนะครับเพราะว่ามันมีปัญหาเรื่องของการรับรองนะครับในระบบสาธารณสุขเองด้วยแล้วก็ปัญหาการตั้งคำถามในเรื่องของมนุษยธรรมเองด้วยสุดท้ายนะครับอังกฤษก็ต้องเป็นอีกประเทศหนึ่งครับที่ประกาศให้คนอยู่กับบ้านนะฮะแล้วก็ประกาศมาตรการล็อกดาวน์ทั้งหลายนะครับก็กลายเป็นว่าเนี่ยนะฮะ ตอนนี้อังกฤษก็มีข่าวใหญ่ข่าวโตนะครับให้ ทั่วโลกเนี่ยกำลังจับตากันนะครับว่าแล้วจะยังไงต่อไปหลังจากนี้นะครับหลังจากที่คนเป็นนายกอาการหนักเนื่องจากเชื้อโควิด -19 ด้วยตัวเองนะครับจริงๆแล้วรัฐบาลอังกฤษเองไม่ใช่แค่นายกนะครับก่อนหน้านี้ทางรัฐมนตรีสาธารณสุขนะครับก็ ติดเชื้อเหมือนกันนะครับแต่ว่าอาการเนี่ยดีขึ้นแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้เริ่มที่จะกลับมาทำงานได้ตามปกติเช่นเดียวกันกับ ทีมที่ปรึกษานะฮะเป็นหัวหน้าแพทย์ที่ปรึกษานะครับคริสวิตตี้นะครับ ก็ไม่ได้ยืนยันว่าตัวเองติดเชื้อนะฮะแต่ว่าก็ได้กักตัวเองแล้วหลังจากพบว่าตัวเองเริ่มมีอาการนะครับ ในขณะที่อีกคนนะครับที่หลายคนก็เป็นห่วงเป็นใยเหมือนกันว่าแล้วพอจอห์นสันติดเชื้อเนี่ยคนนี้จะติดไปด้วยไหมก็คือคู่หมั้นของจอห์นสันนะครับแครีไซมอนส์วัย 32 ปีซึ่งตอนนี้เนี่ยเธอก็ตั้งครรภ์อยู่ด้วยเนี่ยนะครับปรากฏว่าแครีไซมอนส์ก็มีอาการป่วยในลักษณะเหมือนกับน่าจะติดเชื้อโควิด -19 เหมือนกันนะครับก็เธอเองไม่ได้ทดสอบหาเชื้อนะครับก็เลยไม่รู้ว่าสรุปแล้วติดเชื้อไหมแต่ตอนนี้อาการดีขึ้นแล้วนะครับแล้วก็ยังคงอยู่กับบ้านก็เฝ้าระวังอาการตัวเองนะครับก็ถือว่าอย่างน้อยนะฮะในขณะที่ตัวจอห์นสันเองอาการอาจจะน่าเป็นห่วงแต่ คู่หมั้นของเขานะครับที่ตั้งครรภ์อยู่อาการก็ไม่ได้หนักขนาดนั้นนะครับแล้วก็ตอนนี้น่าจะดีขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับสำหรับแครีไซมอนส์เองนะครับท่านผู้ฟังเธออายุ 32 ปีน้อยกว่าตัวจอห์นสัน 20 กว่าปีนะครับเป็นคู่หมั้นครับยังไม่ได้แต่งงานกันนะฮะถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่แทบจะไม่เกิดขึ้นมาก่อนนะครับในแวดวงการเมืองของอังกฤษครับที่คนเป็นนายกรัฐมนตรีจะรับตำแหน่งในขณะที่คนข้างกายเนี่ยไม่ได้เป็นภรรยานะครับตอนที่รับตำแหน่งเลยเนี่ยเป็นนายกเลยเนี่ยนะฮะแครีไซมอนส์ยังคงเป็นแค่แฟนเฉยๆนะครับเพิ่งจะมามั่นกันทีหลังตอนที่ประกาศข่าวว่าเธอตั้งครรภ์นะครับแน่นอนครับว่าแครีไซมอนส์ครับไม่ใช่ คนข้างกายผู้หญิงข้างกายคนแรกของจอห์นสันก่อนหน้านี้เขามีภรรยามาแล้วก็อย่างน้อยๆเนี่ยนะฮะที่ถูกต้องตามกฎหมายก็2คนด้วยกันนะครับมีลูกกับภรรยาคนที่ผ่านๆมารวมกันก็ 5-6 คนแล้วนะครับ จนกลายเป็นว่าลูกสาวคนโตสุดของจอห์นสันเนี่ยนะฮะที่อายุประมาณ 26 หรือ 27 ปีเนี่ยนะครับอายุน้อยกว่าคู่หมั้นคนปัจจุบันของเขาแค่ 5-6 ปีเท่านั้นเองครับเอาละครับมาดูประเด็นนี้กันหน่อยครับคือประเด็นที่คนที่เป็นผู้นำเป็นนายกอังกฤษเนี่ย เคยเกิดขึ้นไหมในอดีตนะครับเวลาที่ป่วยจนกระทั่งไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ต่อได้เนี่ยนะครับก็เคยเกิดขึ้นเหมือนกันครับแต่ว่าเกิดขึ้นแบบไม่บ่อยนานๆจะเกิดขึ้นทีครั้งล่าสุดนะครับท่านผู้ฟังสำหรับประเทศอังกฤษที่มีประเด็นในลักษณะคล้ายๆกันแบบนี้เกิดขึ้นก็คือปี 2003 นะครับ 17 ปีที่แล้วครับในสมัยอดีตนายกรัฐมนตรีโทนี่แบลร์นะครับตอนนั้นเนี่ยเขามีอาการป่วยเกี่ยวกับหัวใจต้องเข้ารับการรักษานะครับก็ปรากฏว่า กลับมาทำงานได้ภายในเวลาแค่ 48 ชั่วโมงครับหรือว่า 2 วันถัดมานะครับตอนที่ระหว่างเข้ารับการรักษาเองนะฮะในช่วง 2 วันนั้นเนี่ยก็ให้ รัฐมนตรีต่างประเทศครับมาเป็นผู้ที่กล่าวในสภาผู้แทนราษฎรแทนระหว่างนั้นนะครับในขณะเดียวกันตอนนั้นก็มีข่าวเหมือนกันว่าถ้าเกิดโทนี่แบลร์เองเนี่ยเป็นอะไรไปนะครับไม่ว่าจะป่วยจะเสียชีวิตเนี่ยนะครับก็จะให้รองนายกรัฐมนตรีจอห์นเพรสคอตมาปฏิบัติหน้าที่เป็นนายกรัฐมนตรีแทนนะครับจนกว่าจะมีการเลือกตั้งครั้งต่อไปตามวาระนะครับในขณะที่ถ้าย้อนไปก่อนหน้านั้นนะครับในปี 1953 ครับในสมัยอดีตนายกรัฐมนตรีวินสตันเชอร์ชิลนะครับปรากฏว่าตอนนั้นเนี่ยเขามีอาการเส้นเลือดในสมองแตกครับแต่กลายเป็นว่าอาการของเขาการเจ็บป่วยเนี่ยนะฮะถูกเก็บเป็นความลับแม้กระทั่งรัฐมนตรีอาวุโสในครม.ก็ยังไม่รู้ข่าวเลยเนี่ยนะครับปรากฏว่าหลังจากนั้นเชอร์ชิลเองนะฮะหมอเนี่ยแปลกใจพอสมควรที่อาการดีขึ้นอย่างรวดเร็วแล้วก็สามารถกลับมาทำหน้าที่นายกได้ตามปกติคือกลับมา เรียกว่าทำงานนะฮะเข้าประชุมครม.ได้เนี่ยคือหลังจากเกิดอาการเส้นเลือดในสมองแตกแค่2เดือนเท่านั้นเองก็กลับมาเป็นปกติดีทุกอย่างเนี่ยนะครับในขณะที่ปี 1957 นะครับอดีตนายกรัฐมนตรีแอนโทนี อีเดนตอนนั้นก็มีอาการป่วยนะครับเกี่ยวกับถุงน้ำดีในที่สุดก็ตัดสินใจลาออกจากตำแหน่งก็ถือว่าเป็นผู้นำแค่ คนเดียวด้วยซ้ำเนี่ยนะฮะในประวัติศาสตร์ของอังกฤษที่ต้องลาออกจากตำแหน่งเพราะว่าปัญหาด้านสุขภาพนะครับมาดูตัวเลขล่าสุดกันหน่อยครับสำหรับผู้เสียชีวิตแล้วก็ผู้ติดเชื้อในอังกฤษนะครับถ้าดูทั่วสหราชอาณาจักรนะฮะก็คือประเทศอังกฤษนะครับแล้วก็เวลส์นะครับมีสกอตแลนด์แล้วก็ไอร์แลนด์เหนือเนี่ยนะฮะตอนนี้ติดเชื้อรวมกันแล้วอย่างน้อย 51,000 คนอันนี้เป็นตัวเลขสะสมนะครับแล้วก็ผู้เสียชีวิตสะสมทะลุ 5,000 คนแล้วครับตอนนี้อยู่ที่อย่างน้อย 5,373 คนด้วยกันถ้าดูสถิติล่าสุดนะครับเฉพาะในอังกฤษไม่นับดินแดนอื่นๆในสหราชอาณาจักรนะฮะเฉพาะอังกฤษเองเนี่ยนะครับมีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นในรอบวันที่ผ่านมาอีก403คนด้วยกันนะครับโดยคนที่มีอายุน้อยที่สุดที่เสียชีวิตคือ35ปี มากที่สุด106ปีด้วยกันโดยในจำนวนคนที่เสียชีวิตในช่วงล่าสุดเนี่ยนะฮะในรอบวันที่ผ่านมา15คนไม่ได้มีเรียกว่า อาการป่วยเรื้อรังนะครับหรือว่าเจ็บไข้ได้ป่วยด้วยโรคอื่นมาก่อนนะครับอันนี้ก็เป็นสถิติใหม่ที่ต้องอัปเดตกันนะครับขณะเดียวกันครับอีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนต้องจับตานะฮะหลังจากนี้สำหรับประเทศอังกฤษก็คือว่าพอผู้นำเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับเข้าห้อง ICU แล้วเศรษฐกิจล่ะนะครับมีผลกระทบอะไรหรือไม่ปรากฏว่าล่าสุดครับค่าเงินปอนด์สเตอร์ลิงเนี่ยนะฮะอ่อนค่าลงทันทีเลยครับถึงแม้ว่าจะเป็น สัดส่วนเล็กน้อยก็ตามนะฮะเมื่อเทียบกับสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐแล้วก็สกุลเงินยูโรนะครับโดย ก่อนหน้านี้นะครับตลอดทั้งเมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ยคือจริงๆตลาดหุ้นตลาดทุนทั้งหลายก็ เป็นแง่บวกนะฮะตลาดเขียวนะฮะเนื่องจากว่า มีตัวเลขที่ดูเหมือนจะเป็นข่าวดีเกิดขึ้นในหลายประเทศนะฮะทั้งที่สหรัฐอเมริกาที่นิวยอร์กหรือว่าที่ประเทศในยุโรปที่มีผู้ติดเชื้อมากๆอย่างอิตาลีหรือว่าสเปนเนี่ยที่เริ่มเห็นตัวเลขการเพิ่มขึ้นของจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่ในอัตราที่ลดลงเรื่อยๆก็คือเหมือนกับน่าจะผ่านจุดพีคไปแล้วนะฮะทั้งตลาดหุ้นตลาดทุนก็เลยเรียกว่าตอบรับต่อข่าวดีพวกนี้เนี่ยในแง่บวกนะครับแต่ว่าพอมันมีข่าวเกี่ยวกับจอห์นสันนะครับ ก็เลยทำให้ค่าเงินปอนด์เนี่ยสวนทางครับก็เลยปรับตัวอ่อนค่าลงอย่างที่เห็นนะครับก็นี่แหละครับก็ถือเป็นข่าวใหญ่เป็นข่าวช็อกโลกนะฮะที่เกิดขึ้นในประเทศอังกฤษซึ่งจริงๆแล้วตลอดทั้งปีนี้อังกฤษเนี่ยเจอเรื่องใหญ่ๆเจอการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมากมายนะฮะไล่มาตั้งแต่ต้นปีกับเรื่อง Brexit ที่ในที่สุดก็เกิดขึ้นแล้วตลอดทั้งปีนี้จริงๆแล้วอังกฤษกับ EU ก็ต้อง เจรจากันอย่างเข้มข้นนะฮะในเรื่องของช่วง transition period ว่าอนาคตความสัมพันธ์เนี่ยระหว่างอังกฤษกับ EU จะเป็นอย่างไรต่อไป แต่ว่าตอนนี้เหมือนกับต้องพักทุกเรื่องเอาไว้ก่อนครับ ก็เป็นเหมือนกันทั้งโลกนะฮะเมื่อเจอกับ วิกฤตโควิด -19 นะครับ และนี่แหละครับก็คือทั้งหมดของรายการ Insider Talk ที่นำมาฝากท่านผู้ฟังในเช้าวันนี้ครับ วันพรุ่งนี้กลับมาพบกันที่เดิมนะครับทางมิติข่าว 90.5 ส่วนเช้าวันนี้ต้องลาท่านผู้ฟังไปก่อนครับ สวัสดีครับ
Smart Lifestyle ทุกเรื่องราวเราแชร์ให้คุณ
ทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของอะไรก็สามารถกลายเป็นแฟชั่นได้ และสำหรับคนที่สนใจในแฟชั่นรองเท้าแตะ วันนี้เรามีรองเท้าแตะดีไซน์น่ารักน่ารักมา